อ่ะท่านผู้ชมครับเรามาเริ่มกันใหม่เมื่อกี้ตัดไปเรากำลังมันเลยกับเรื่องไก่นะครับ <laughs> อ่ะ <coughs> อธิบายไปเดี๋ยวพี่จะถ่ายไปเรื่อยๆ
เป็นไก่ NPU 2ครับ
เจี๊ยบมีไหม
เทียบ
ลูกเจี๊ยบพันไข่
กำลังเพาะอยู่ครับ
อ้าวดูเอามาขายนะ ใช่ได้ลูกเจี๊ยบได้เลย
แต่ที่มาขายก็จะเป็นพื้นเมืองก่อนครับ
ตอนนี้สายพันธุ์นั้นยังไม่มีลูกเจี๊ยบใช่ไหม
ครับยังไม่มีครับกำลังเพาะนะครับ ก็จะเป็นลูกของ
อ๋อ
พันธุ์พวกนี้อีกทีครับ
พันธุ์พวกนี้อีกทีหนึ่ง
ครับเป็นลูกของพวกนี้อีกที
ตอนนี้เรามาโชว์เฉยๆ
ครับเอามาโชว์นี่คือพ่อแม่พันธุ์ที่เราผสมพันธุ์มา
อันนี้คือพันธุ์ไก่ไข่
เป็นกึ่งไข่กึ่งเนื้อครับ ก็จะเป็น ไก่พื้นเมืองเชิญการค้าได้ครับ
ครับ ครับ
ก็จะไข่ดีก็จะให้เนื้อได้ดีครับ
ครับ อันนี้เราจะเอาเป็ดมาตีกับไก่ ใช่ไหมพี่
เราไปเตรียมไก่ รับรองว่าได้กินลาบไก่ก่อน
อ่ะอันนี้เป็นของ น้องมหาลัยเกษตรศาสตร์เขากำลังทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องไก่อยู่นะครับผู้ชมนะไก่ตัวเนี้ยสามารถที่จะ ทานไข่ได้ แล้วก็สามารถทำเป็นไก่เนื้อได้
ครับเนื้อไข่ก็จะใหญ่ด้วยครับ
ถ้าอยากรู้รายละเอียดยังไงก็เราเข้ามาบูธนี้แล้วก็สอบถามทาง นี่เพื่อนนั่งอยู่หันนะครับนะถ้าสอบถามไม่รู้เรื่องก็ซื้อไข่ไปก็พอจบนะครับไม่ต้องพูดมากนะ ไข่แพงไหม120
140
140แล้วก็130ทำไมไม่เอา30มาไว้ตรงนี้40ไปนี่ เผื่อลูกค้าจะผิด เนี่ยเราก็จะได้ราคานี้ใช่ไหม แน่ไม่ใช่น้องเขายังไม่ได้จัดทุกจงว่ามันเป็นวันแรกไงนะครับในเกษตรก็พูดไปทั่ว ยิ้มหน่อยนะฝากบูธด้วยนะผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะมาถึงจุดนี้จุดด้านบนแล้วจะจบตรงนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายขึ้นไปข้างบนนะครับนะร้านนี้จะเป็นร้านกุหลาบ
เราจะย้อนกลับคืนโซน
<coughs> ร้านกุหลาบไม่มีป้าย แต่ว่าแม่ค้าเพิ่งนั่งอยู่ตรงนี้เราก็สอบถามได้นะครับ ครับผมแม่ผมไปทั่วแล้วครับแม่ ครับทั่วที่ทั่วแดนแหละครับ <laughs> สวนมานูก้ามีอะไรตรงนี้มาจากที่ไหนจ๊ะ
ในเมืองเนี่ย
มาจากในเมืองนี่แหละนะครับ เพื่อนอยู่นครพนมนี่แหละร้านอยู่ข้างนอกนี้ใช่ไหม นะครับ เราเคยเจอกันแล้วนะครับนะไม้มีแต่สวยๆนะผู้ชมนะก็อยู่ตรงหัวมุมตรงนี้เอาตรงหัวมุมตรงนั้นไม่มีใครเอาเหรอ โอ้ตรงนี้ที่สวยนะเนี่ยผู้ชมครับเดี๋ยวผมย้ายมาอยู่ตรงนี้ดีกว่านะใช่ไหม <laughs> ร้านของนายเกษตรก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละผู้ชมนะครับถ้าเรามาจากข้างหลังน้องเขาก็มีหมดทุกอย่างนะมาดูกันแล้วกันนะครับผู้ชมครับส่วนของไม้ดอกไม้มงคล ไม้ดอกสูงไม้บอกตามฤดูกาลมีหมดทุกอย่างเลยนะครับนะ นี่นะ มันไม่เป็นระเบียบแล้วอ่ะเราจะย้อนกลับคืนไปนะครับ ตรงนี้นะผู้ชมนะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับนี่เจ้าของสวนไปบ่มอยู่ในป่า <laughs> อ่ะพี่มาจากไหนเอ่ย
จากมุกดาหารครับผม
มุกอาหารเลยเหรอโอ้เอาสองล็อกนี้
ครับผม
ไม้ยังลงไม่หมดใช่ไหม
ยังครับผมกำลังเดินทางมา
ก็นึกว่าเอาลงเมื่อคืนหมดไปแล้ว <laughs> ไม้เขาโยนลงไม่หมดเดี๋ยวเขาจะมาอีกผู้ชมนะตรงนี้เป็นร้านไม้ผลนะครับ อ่ะ มาต่อกับอีกโซนหนึ่งก็แล้วกันท่านผู้ชมครับนะครับณโซนนี้นะ นี่เป็นโซนที่เราจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับเป็นหน้างานนะครับนะเมื่อกี้เรามาจบตรงนี้นะนี่นะจบตรงน้ำฟรีนี่นะ ไม่ <laughs> ใช่นะเพื่อนออกมาขาย <laughs> เดี๋ยวเพื่อนจะด่านะเกษตรตรงนี้มาจากปราจีนบุรีเรามาดูก่อนว่ามาจากปราจีนบุรีท่านเป็นใครนะ ส่วนนี้สวัสดีครับ ปราจีนบุรีมาไกลจัง <laughs> เอาออกมาจาก เหลืองจันทร์หรือเปล่าพี่ ใช่ไหมโอ้โห เพื่อนสมบุกสมบันกันนะเหลืองจันทร์นะ <laughs> แต่ละคนนี่โอ้โหเหนื่อยมากเพราะว่าเหลืองจันทร์ปีนี้เขาไม่ให้เอารถเข้าเราต้องเข็นเอานะครับนะเกษตรก็เข็นเหมือนกันนะครับนะอ่ะตรงนี้กำลังจะขึ้นสแลน เพื่อจะทำทางเดินให้กับลูกค้านะครับจะได้ไม่ร้อนนะผู้ชมนะ ร้านนี้ล่ะนี่อยู่ตรงนี้ ติดกันกับแนกเกษตรอยู่ที่เหลืองจันทร์นะครับเราก็ยกขบวงมาตรงนี้นะ เพื่อเราจะมาแบ่งปันให้กับ ชาวสกลนครเอ้ยไม่ใช่นครพนม ได้ไม้กันบ้างนะครับสวัสดีครับผม <coughs> เราจะตีขึ้นฝั่งนี้ก่อนฝั่งทางนี้เราจะย้อนกลับขึ้นมานะครับ นี่เหลืองจันทร์เหมือนกันนะครับ เหลืองเหลืองจริงๆ <laughs> เหลือง เหลืองมากๆสองล็อกนี้คืออะไรจ๊ะ ยาวเหยียดเลยตรงนี้ครับ อ๋อเป็นกระถางกับปุ๋ยแต่ยังไม่มานะเพื่อนต่อให้เราก่อนนะครับ แต่ทางนี้ตรงนี้จะเป็นจุด รวบรวมทำให้คนนั่งพักได้ตรงนี้นะครับนะ ไปต่อ แล้วเราก็ขึ้นมาถึงจุดนี้ จุดนี้เป็นที่นิยมมากสวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะอ้าวอยู่ไหนอ่ะ
<laughs> อยู่ข้างล่างนี่เองครับ <coughs> เราเคยมาทุกปีเราจะไม่มาไม่ได้ใช่ไหมเพราะหัวใจมันเรียกร้องพูดนะดูข้างหลังดูข้างหลัง นะครับนี่ดูข้างหลัง <laughs> ดูข้างหลังสักก่อนนะครับพักผ่อนไงผู้ชมครับตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นกะ
มาจากอุบล
<laughs> อุบลเหรอแม่เป็นยังไงบ้าง
กลับจากกรุงเทพไปอุบลแล้วก็มาส่งงานนี่
เป็นยังไงบ้างที่อุบล
พอได้อยู่
พอได้นะ
แต่ไม่ผลเยอะเกิน
โอ้
ไม้ดอกน้อย
ครับ
ไม่ผล
แต่บัวยังไงก็ได้เพราะบัวแม่ของเขาสวย
แล้วไปพังโคนมาป่ะคะ
ร้าน ไม่ไป ปีนี้ผมไม่ไปผมเข้าเหลืองจันทร์แล้วก็เลยไม่ทันพังโคน
วันเลยสิ
ไม่ฟันหรอก
เหรอ
ขาลากเลยเหมือนกัน
เหรอ
<laughs> ไปต่อครับผู้ชมครับร้านบัวอาจจะมีร้านเดียวใช่ไหม
ไม่รู้สิ
ร้านเดียวแค่นั้นแหละนะครับนะครับผู้ชมครับไม่ได้มีแต่บัวอย่างเดียวนะมีปุ๋ยบัวด้วยมีอะไรด้วยนะครับมีลูกหนังกระติกด้วยนะครับนะนี่นะนี่ถ้าเกิดว่าท่านใดไม่มีหนังมีหนังกระติกแล้วไม่มีลูกหนังกระติกก็มาซื้อเอา ไม่ใช่เขาเอาไว้ใส่บัวนะครับ ต่อมา สวัสดีครับผม <laughs> ร้านนี้ นี่เพื่อนสั่งตรงมาจากนี่เลยนะจากปราจีนบุรีเลยนะได้เข้ากับไอ อุบลเขาป่ะ
ครับ
เข้าเหมือนกันเพิ่งออกมา
ใช่
เก็บหรือยังอุบล เรียบร้อย
ยัง
เก็บตกอยู่
มีนาไปอยู่
โอ้ตายแล้วครับลุงครับร้านนี้เพื่อนจะได้เงินหลายเติบเด้นี่ <laughs> เดี๋ยวก็มาสมทบกันอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ไม่มาไป
ไม่มาไปนู่นเลยคนละชุดเลย
นู่นไป หนองคาย
อ๋อเป็นหนองคายต่องานติดกันเยอะนะผู้ชมนะอ่ะไปต่อครับตรงนี้นะครับผู้ชมนะพันไม้จากปราจีนบุรีนะครับ ต่อมาจะเป็นตรงนี้ ตุมุตุมิกระจุกกระจิก เบิ้งแม่เป็นเฮ็ดอย่างบูหันนะครับ <coughs> มาเบิ้งก่อน เพิ่นขายกระถางแม่นบ่ครับแม่ เห็นอยู่มันจะถามอย่างอยู่บ้านเนาะ <laughs> เห็นอยู่มันจะถามอย่างเพิ่นขายกระถางแล้วก็ขายแคคตัส นี่ ราคาไม่แพงนะ25 บาท25 บาท ตัวด่างไม่ด่างตัวนี้ไม่เกี่ยวแล้ว25 บาทล้วนเลย นะครับ นี่ข้างล่างตรงนี้เขาไม่เอาล็อกเดียว
ไอ้ลอกกระดาษ
<coughs> เอาตรงนี้ทำไมไม่มีเต็นท์ ตรงนี้ไม่เพิ่นไม่เฮ็ดเต็นท์บ่
ผสมเรียบร้อยแล้วคุณต้องผสมอีกบ่
เฮ็ดบ่ได้
บ่ค่ะ
อันนี้เรานี่ยังไงเป็นเม็ดบ่ครับ
แม่
เนี่ยแม่เอาเป็นเม็ดบ่หรือยังไง
กินน้ำแล้ว
อ๋อคิดเป็นเม็ด
บ่คุณ
เอาไปต่อ
แม่จะไปใส่กับหมูจะบอก
อันนี้เพื่อนกำลังโสเลกันอยู่จักอันอย่างเป็นอย่างบุ
ปุ๋ยค่ะปุ๋ยอินทรีย์ค่ะเป็นนวัตกรรมใหม่สูตรย้อนค่ะน้ำข้าวเอว
อ๋อแต่ปุ๋ยแม่ แม่จะเอาไปใส่อะไร
ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะคะ
มีพริกก็มีมักทั่วก็มีมักแตงก็มีมักพริกก็มีมักเกลือก็มี
ครับ ครับ ครับ
มีทุกอย่างอ่ะ
ครับ
อันนี้นาข้าว
แต่ว่าตอนนี้จะซื้อหรือยัง
คุณแม่จะซื้อทดลองค่ะแบบทดลองค่ะอันนี้แบบทดลองค่ะ
ยัง <laughs> ยัง ซื้อแบบเรา อันนี้อ๋ออันนี้เราผสมอย่างนี้เหรอเป็นซองผสมเอา
ผสมกับน้ำ ใช่
600 บาท
600ถ้านาข้าวใช้กับไรนา20 ไร่ค่ะ
ซองเดียวนี่นะ
หนึ่งซองนา20 ไร่ค่ะ หนึ่งซอง
วาดโอ้
ประสิทธิภาพสูงสุดค่ะใช้ทดลองใช้มากับตัวเองและ3 ปีปีนี้ปีที่4แล้วใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลย
ครับ
ค่ะลดต้นทุนเพื่อผลผลิต
ครับ
ค่ะซื้อไปแค่ตามสูตรที่หนูบอกค่ะว่าได้ผล
แค่ซองเดียว แค่ซองเดียวเท่านั้น
ใช่ค่ะถ้าซื้อไปบ่ได้ผลยินดีคืนเงิน หนูน่ะ ลงพื้นที่ไปติดตามผลแก้ไขปัญหาให้
ครับ
ค่ะบ่แม่นว่ามาขายอย่างเดียวค่ะ
เอาบัดนี้อันนี้เริ่มขายกันเด้อครับ
ค่ะ
และเกษตรจะไปแล้วนะครับบกวนเพื่อนแล้วนะครับนะต่อมาจะเป็นร้านป่า
จ้า
ร้านป่าสวัสดีครับปลามาจากไหนครับ จากสวนจตุจักรครับ เอ้าปลาก็กินหนอนเป็นเนื้อ <laughs> อันนี้ขายเป็นขีดอู้หนอนแพงอยู่นะ ดู ขีดเดียวแต่ว่าขีดหนึ่งได้เยอะอยู่นะผู้ชมนะแต่ก่อนมันเป็นตัวเล็กๆอันนี้ตัวใหญ่เลย อ๋อเหรออ๋อหนอนนกยักษ์ อันนี้คือยังลงไม่เสร็จใช่ไหม ต้องเยอะกว่านี้ต้องเยอะกว่านี้นะครับเริ่มแล้วครับผู้ชมครับมีปลากัดด้วยนะระวังนะปล่อยออกมาเรียบร้อยเลยเนี่ยปลากัดนะแม่ ระวังนะ ยิ่งกว่า ปีรัญญาอย่างนั้นเนี่ย มากัด
นี่หนอนรถด่วนหรือเปล่า
ไม่ใช่อันนี้หนอนนก
นึกว่าหนอนรถด่วน
อันนี้ที่เราไปทอดเป็นรถด่วนใช่ไหม
ใช่ไหมไม่รู้
ไม่ใช่นี่รถด่วนก็คือรถด่วนสิโอ้
แม่ก็ไม่รู้
แม่ก็มาหลอกได้เกษตรอยู่นั่นแหละ
นึกว่า
หนอนนกเขาไปให้นกกินไอ้ที่คนกินอ่ะ
นึกว่ารถด่วน
มันอยู่ในกระบอก ในกระบอกไม้ไผ่ใช่ไหม
ใช่ใช่นึกว่าอะไรอยู่ไอ้ที่อยู่ในกระบอกไม้ไผ่
ไปละหนีละแม่เริ่มจะโกหกในเกษตรแล้ว <coughs> ตัวนี้เป็นร้านขนมนะจ๊ะผู้ชมครับนะยังเตรียมพร้อมยังเตรียมไม่พร้อมเพราะว่าถาดนี้ยังไม่มีนี่นะครับต่อมาจะเป็นร้านมะขามหวาน นะครับติดป้ายบักใหญ่นะครับนะหวานจริงๆจากเพชรบูรณ์มีขายปลีกและส่งยกเป็นลังเป็นเข่งก็ได้นะครับนะ ราคาอยู่ที่ตามป้ายเลยนะครับ มีสีทองมีประกายทองมีอะไร พัดโลดเหรอพี่ มีสีพัด <laughs> สีพัด อู้มันมีหลายสายพันธุ์นะ โอ้แต่ว่าเป็นมะขามหวานทั้งหมด เป็นมะขามหวานทั้งหมดเลยครับผู้ชมครับไปถึงนู่นนะครับสีทองจะขายดีกว่าเพื่อนเพราะว่าสีทองมีทั้งหมด3กองนะครับ อันนี้รับเข็นของเหรอครับพี่ ไม่นะไม่นะ เพื่อนซื้อแล้วเพื่อนยืม แล้วก็ไปต่อไปต่อครับผู้ชมครับฝั่งทางนี้จะเป็นส้มตำนะครับนะอันนี้ลงสมัครตามลีลาเขาไหมจ๊ะ
ไม่ค่ะอาจารย์
ตามปกติจะต้องลงนะ
มีคนเดียว
มีคนเดียวเหรอ
อาจารย์
มันจะม่วนคักเนาะ
แค่หมูทอดด้วยนะคะอาจารย์
เอาเลยครับโอเค
แค่หมูทอดด้วย
เดี๋ยวเราค่อยมาอุดหนุนตอนนี้กำลังเตรียมร้านกันยังไม่เต็มที่สมบูรณ์นะผู้ชมนะต่อมาจะเป็นโฮงสีเขานะครับ ร้านโรงสีข้าวพ่อเพิ่งกำลังจะซื้อ
ลูกค้าเก่าครับผม
เอาลูกค้าเก่า
อันนี้คือ service กันมาแล้ว4 ปีเครื่องเก่าเปลี่ยนเครื่องใหม่
ครับ ครับมันเป็นยังไงพ่อ
ใส่ดีว่าใส่น้ำสังตรง
เครื่องไม้มันทันสมัยกว่า
ดีแล้วว่าจะได้รุ่นใหม่
แมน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 
ซื้อกับไผเครื่องแรก
เพื่อนกำลังเจรจากันอยู่ครับผู้ชมครับให้เพื่อนซื้อไปก่อนบางทีพ่อเพื่อนจะเอาเครื่องใหม่มา turn เครื่องเก่า เครื่องเก่ามา turn เครื่องใหม่สิต่อมาจะเป็นร้าน เดี๋ยวเราจะจบตรงนี้แล้วเรากลับขับคืนนะผู้ชมนะร้านพี่อ้อมพันไม้นะครับผู้ชมนะตัวนี้เราเจอกันบ่อยๆนะครับร้านนี้นะเพื่อนขายดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกร้านนี้นะครับ นี่ เห็นไหม เริ่มขายแล้วเริ่มขายแล้วนะครับ ไปต่อตรงนี้ว่าง ถ้าเกิดว่าใครไม่มีภาระก็มาลงร่องนี้ได้นะครับนะสองร่องนี้นะครับนะยังว่าง เพราะว่าไม่มีชื่อใช่ไหมใช่ <laughs> ต่อมาจะเป็นร้านกล้วยนะ ร้านกล้วย <laughs> ร้านกล้วย <laughs> ร้านกล้วยไม้ <laughs> ไม่ใช่ร้านกล้วยสิเพื่อนกำลังจัดอยู่ยังไม่100%แต่ว่าลูกค้าซื้อแล้ว ขายแล้วนะครับขายตั้งแต่เมื่อวานนะพี่เนาะ ครับอันนี้คือ อันนี้คืออะไรพี่
ปู่พญานาค
ฮะ
ต้นพญานาค
เอาเหรอ เอาไม่ใช่เก้าชั้นเหรอ
พวกเก้าชั้นแต่มันกลายก็เลยเรียกพญานาค
อ๋อมีต้นเดียวในประเทศไทยแน่นอนลักษณะนี้ใช่ไหมพี่
ต้นเล็กมีนะคะ
มีต้นเล็กด้วยเหรอ
มีต้นเล็กขยาย
เองเพาะเอง
เอาเหรอ
จ้าเป็นหัวมันพญานาค
เอาต้นเล็กเท่าไหร่เอา
ร้อยเดียว
ร้อยเล็กร้อยเดียว
นี่ไง
เป็นทรงเป็นทรงโอ้มีดอกแล้วเอาไว้ให้ในเกษตรต้นหนึ่งเด้อนี่เด้อโอ้เอาต้นนี้โหเอาต้นนี้เด้อ
แล้ว โอเคจ้า
โอเคเอาแยกไว้เดี๋ยวผมจะกลับมา
เพาะเองด้วยค่ะเนี่ยเพาะเองเพราะว่า
ครับ ฟาดฝีมือครับกว่ามันจะเป็นแบบนี้ได้นะผู้ชมนะยากมาก บอกตรงๆนะผู้ชมครับมาถึงตรงนี้นะครับเราสามารถจอดทานน้ำก่อนได้นะครับนะครับจะทานกี่แก้วก็ได้ ใช่ไหม ทานไหมคะทานไหม <laughs> จะขายให้คนสับกล่องแล้วนี่นะเพิ่น มาจอดให้บริการฟรีอยู่ตรงนี้ครับผู้ชมครับนะครับนะสามารถอุดหนุนได้นะครับไปต่อมาเราจะย้อนกลับคืนแล้วจะจบตรงนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายขึ้นไปข้าง